สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวานะคะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเลขดวงดาวโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์วาก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อว่าคนดวงแข็งนะคะ หลายๆคนค่ะต้องเคยได้ยินคำว่าคนดวงแข็งดวงแข็งอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเวลาที่มีคำพยากรณ์ออกมา หัวข้อที่ว่าคนดวงแข็งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะคำพยากรณ์นั้นก็จะเป็นชาว วันอาทิตย์ อังคาร เสาร์ พุธกลางคืน ก็คือคนเกิดทั้งสี่วันนี้นะคะ จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของคำว่าคนดวงแข็ง ดวงแข็งน่ะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เพราะอะไรทำไมถึงพยากรณ์ว่าคนที่เกิดทั้งสี่วันนี้เป็นคนดวงแข็งนะคะ จากที่อาจารย์วาวิเคราะห์ส่วนตัวค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าคนที่เกิดทั้งสี่วันนี้นะคะ ดาวประจำตัวของเขาเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งหมด คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดาวประจำตัวคือเลขหนึ่ง คนเกิดวันอังคารดาวประจำตัวคือเลขสาม คนเกิดวันเสาร์ดาวประจำตัวคือเลขเจ็ด คนเกิดวันพุธกลางคืนดาวประจำตัวคือราหูเลขแปดนะคะ ในส่วนของทั้งสี่วันเกิดนี้ค่ะ มีดาวประจำตัวเป็นดาวบาปเคราะห์เหมือนกันทั้งหมดเลยทั้งสี่วันเกิดนะคะ ทีนี้แล้วดวงแข็งยังไง เพราะอะไรทำไมถึงพยากรณ์ว่าดวงแข็งนะคะ เอามาฟังกัน การที่คุณมีดาวประจำตัวเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ ดาวบาปเคราะห์เนี่ยถ้าใครที่ศึกษาโหราศาสตร์ก็จะรู้อยู่แล้วว่าดาวบาปเคราะห์คือดาวที่เอ่อเหมือนกับเป็นดาวที่ค่อนข้างส่งผลหรือว่าให้ผล รุนแรงเป็นไปในทางลบหรือว่าในทางร้ายมากกว่าในทางดี จริงๆแล้วเดี๋ยวอาจารย์วาต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์นะคะจัดอยู่ในหมวดของเรียกว่าอะไรดี เป็นดาวบาปเคราะห์ก็ได้ หรือเป็นดาวสุภเคราะห์ก็ได้ ถ้าดาวอาทิตย์เลขหนึ่งอะนะคะ อยู่กับดาวสุภเคราะห์ ดาวอาทิตย์ก็จะเป็นดาวสุภเคราะห์ไปด้วย แต่ถ้าดาวอาทิตย์ค่ะอยู่กับดาวบาปเคราะห์ก็จะมีความเป็นบาปเคราะห์ไปด้วย แต่ถ้าเราพูดถึงดาวอาทิตย์ดวงเดียวโดดๆเลย ก็จะยึดว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวบาปเคราะห์ก่อนนะนะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านั้นอาจารย์วาบอกว่าดาวอาทิตย์ไม่ใช่ดาวบาปเคราะห์นี่นา อ่ะ ดังนั้นก็อธิบายไว้ตามนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะคะ มาค่ะ ทีนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยส่งผลในทางความรุนแรง ส่งผลในเรื่องร้าย เรื่องลบมากกว่าในเรื่องที่ดีๆแต่เวลาให้ผลค่ะ ให้ผลร้ายเนี่ยค่อนข้างให้ผลร้ายอย่างหนักหน่วง แต่ถ้าดีก็ให้ดีชัดเจนเหมือนกันนะนะ ก็คือให้ เขาเรียกว่านะส่งเสริมในทางร้ายและทางดีเวลาให้คุณก็ให้รุนแรงให้โทษให้รุนแรงแล้วลักษณะของดาวบาปเคราะห์นะคะจะเป็นลักษณะที่แบบแข็งกร้าวแข็งกระด้างไม่อ่อนโยนหมายถึงคนที่เกิดในสี่วันนี้บุคลิกลักษณะนิสัยอะค่ะก็จะดูเป็นคนที่แบบแข็งแข็งแข็งกระด้างกระด้างกระเดื่องหน่อยจะไม่ใช่แบบแนวอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นออกแนวเป็นคนแข็งแบบแข็งทื่อไม่ค่อยมีมารยาจริตประมาณนั้นนะคะในส่วนของดาวประจำตัวที่เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะมันก็หมายถึงรวมไปถึงคำว่าจิตแข็งใจแข็งปากแข็งหัวแข็งนึกออกไหมคือแข็งทุกอย่างเลยนะคะนักโหราศาสตร์หรือหมอดูนะคะที่พยากรณ์น่ะก็อาจจะมองมุมนี้ละมั้งเขาก็เลยมามาพยากรณ์สั้นๆว่าเป็นคนดวงแข็งนะคะน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะความที่มันแข็งทุกอย่างเลยจ้าซึ่งก็ไม่ผิดนะคะก็ด้วยความที่แข็งนี่แหละนะคะมันก็เลยเป็นคนดวงแข็งเวลาที่เวลาที่เจอเรื่องร้ายๆเจอเหตุการณ์ร้ายๆใจสู้นะหมายถึงใจแข็งมันก็พร้อมสู้พร้อมปะทะพร้อมลุยพร้อมที่จะฝ่าฟันแก้ไขปัญหานั้นไปได้คือแข็งแบบอยากเอาชนะอยากฝ่าฟันอยากอยากให้แบบก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นๆไปได้ไปจนได้นะคะก็เรียกว่าจะเอาตัวเองรอดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายทั้งหลายผ่านไปได้ด้วยดีแต่ว่ามันก็จะเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆบ่อยครั้งไงคะเข้าใจไหมคือด้วยความที่เกิดในวันที่ดาวประจำตัวเป็นดาวบาปเคราะห์มันก็มีความเขาเรียกว่ามีความซวยเยอะกว่าคนที่เกิดในวันที่ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์อันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนก็คำว่าศุภเคราะห์กับบาปเคราะห์หรือบาปประเคราะห์เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะคะบาปเคราะห์ก็คือให้ผลในทางร้ายมากกว่าอย่างที่บอกไปแปลว่าคนที่เกิดในสี่วันนี้ก็อาจจะเจอเรื่องร้ายเรื่องที่มันต้องใช้ความทรหดอดทนนะคะมากกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆนะดังนั้นนะคะมันก็เลยเป็นคนดวงแข็งอ่ะมันผ่านอะไรมาเยอะผ่านเรื่องร้ายเอ่อผ่านเรื่องราวที่มันโหดร้ายมาเยอะแล้วมันก็รอดผ่านมาได้ตลอดเวลาไม่รอดก็ต้องรอดถูกไหมดังนั้นก็เลยจัดว่านะคะเป็นคนดวงแข็งนั่นเองทีนี้เข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงดวงแข็งก็เราเจออะไรมาเยอะแยะมากมายอุปสรรคปัญหานานาประการที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตนะคะแต่เราก็ผ่านมันมาได้จะไม่จะไม่เรียกว่าดวงแข็งก็ไม่ได้แล้วแหละเนาะผ่านกันมาได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะอ่าลักษณะจะเป็นอย่างนั้นโหลากเลือดกันเลยทีเดียวแต่ก็โอเคสุดท้ายแล้วบั้นปลายก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าลุล่วงลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้อาจารย์วาวก็มาให้ความรู้ในส่วนของนะคะคำพยากรณ์ที่ว่าคุณเป็นคน ดวงแข็งนะคะ ก็เอาเอามาอธิบายนะคะให้เข้าใจกันไว้แบบนี้นะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะเจอกับเรื่องโหดร้ายเยอะนะคะ แต่ว่าคุณก็มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ คุณก็สามารถเอาตัวรอดนะคะ หรือว่าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ ก็ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งแบบนี้ต่อไปพร้อมที่จะเผชิญหรือว่าสู้กับทุกปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิต เอาเป็นว่าให้ความรู้ไว้เท่านี้ค่ะ ใครที่อยากจะพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์นะคะ ก็พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องดวงชีวาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ฟังจนจบขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ก็ใครที่สนใจในเรื่องของเบอร์มงคลนะคะ อย่าลืมนะอาจารย์วาก็มีจัดวางเบอร์มงคลอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะปรึกษาสอบถามทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะเช็คดวงปรึกษานะหาอาชีพที่เหมาะกับดวงชะตาทำแล้วรุ่งทำแล้วรวยอาชีพอะไรดีนะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์วาเน้นอยากที่จะแนะนำนะคะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาใช้คำว่าอยากเป็นที่ปรึกษาในด้านของสายงานอาชีพนะคะที่มันเหมาะกับดวงชะตาของคุณส่วนส่วนใหญ่จะเน้นให้คำแนะนำแบบนี้เนาะส่วนในเรื่องของการวางฤกษ์ก็สามารถที่จะปรึกษาวางฤกษ์มาได้วางได้ทุกฤกษ์เลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่รับฟังกันจนจบเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ